วันนี้ก็ได้มาเรียนวิธีทำขนมปังหัวกะโหลกค่ะ ก็เลยเอาวิธีทำแล้วก็สูตรต่างๆมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ มีเทคนิคต่างๆด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะทำขนมปังก็มาดูตามคลิปนี้ได้นะคะ สูตรและส่วนผสมต่างๆก็จะมีตามนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เอาแป้งมาร่อนก่อนเลยนะคะ ร่อนเสร็จแล้วเราก็จะได้แป้งออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปตรงกลาง ยีสต์และสารเสริมอยู่ข้างหนึ่ง แล้วก็เกลืออยู่อีกข้างหนึ่งนะคะ ยีสต์และสารเสริมเราจะใส่ลงไปในด้านเดียวกับเกลือไม่ได้ เพราะว่าเกลือจะทำให้ยีสต์ตายค่ะ ส่วนสารเสริมนี้จะเป็นตัวช่วยทำให้ยีสต์ทำงานได้เร็วขึ้นค่ะ ในกรณีที่เราไม่มีเวลาหมักแป้งมากนะคะ แต่ถ้าเรามีเวลามากพอเราก็ไม่ต้องใช้สารเสริมค่ะ เราจะเอาส่วนของของแห้งไปคนให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่กับน้ำลงไปค่ะ นวดนวดไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะใส่เนยลงไปนะคะ แล้วก็นวดต่อค่ะ เราต้องใช้เวลาในการนวดนานนะคะ กว่าแป้งจะใช้ได้ วิธีการดูว่าใช้ได้ก็คือเราจะหยิบแป้งขึ้นมาก้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาแผ่ๆออกค่ะ จนบาง แล้วก็ดึงค่ะ ถ้าดึงแล้วไม่ขาดก็คือใช้ได้นะคะ แต่ถ้ายังขาดอยู่ก็จะต้องนวดต่อค่ะ นี่ค่ะ ต้องแบบนี้นะคะ ดึงแล้วไม่ขาดแบบนี้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอใช้ได้แล้วเราก็เอาขึ้นมาเอากระมังครอบไว้นะคะ สักห้านาทีค่ะ พอครบห้านาทีเราก็เปิดขึ้นมานะคะ เราก็จะได้แป้งเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็ใช้เนยขาวทาที่มือนะคะ เพื่อจะได้ไม่ติดกับแป้งค่ะ แล้วก็แผ่แผ่ออกนิดนึง แล้วก็ใช้ที่ตัดแป้งค่ะ โกยโกยโกย แล้วเราก็จะตัดแป้งออกเป็นเส้นตามแนวยาวนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นถาดละสี่กับถาดละสามนะคะ อันนี้ที่เราหั่นนี้เราจะใส่ถาดละสามก้อนค่ะ สาม เอ่อ เป็นกะโหลกสาม สามก้อนนะคะ เราก็จะตัดก้อนละหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ และที่เป็นกะโหลกสี่ก้อน ก็จะตัดก้อนละหนึ่งร้อยกรัมค่ะ พอตัดได้ก้อนน้ำหนักเท่าๆกันแล้วเราก็จะเอาไปคลึงนะคะ คลึงเป็นก้อนกลมๆค่ะ นี่ค่ะวิธีคลึงก็ทำมือแบบนี้นะคะ คลึงไปเรื่อยๆค่ะ คลึงจนกว่าแป้งจะกลมแล้วก็เนียนค่ะ แล้วเราก็เอาเนยขาวมาทาที่พิมพ์นะคะ ต้องทาเยอะหน่อยค่ะ ถ้าทาน้อยแล้วเดี๋ยวขนมปังจะติด เสร็จแล้วเราก็เอาแป้งที่เราปั้นเอาไว้นะคะ มาใส่ในพิมพ์ค่ะ ก้อนละหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เราก็ใส่สามก้อน ถ้าก้อนละหนึ่งร้อยกรัม เราก็ใส่สี่ก้อนค่ะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะเอาแป้งขนมปังที่เราใส่ไว้ในพิมพ์ เอาไปใส่ไว้ในตู้ลักษณะเหมือนตู้อบไอน้ำค่ะ แต่ว่าไม่ได้เสียบไฟนะคะ อาจารย์ก็จะใช้หม้อใบใหญ่ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ไปใส่ไว้ที่ชั้นล่างของ เอ่อ ชั้นล่างเนี่ยค่ะ ชั้นล่างในตู้เนี่ยค่ะ เพื่อจะให้ไอน้ำระเหยขึ้นมา และทำให้ขนมปังขึ้นได้เร็วค่ะ วิธีสังเกตว่าใช้ได้หรือยังก็จะสังเกตว่าขนมปังขึ้นเป็นสองเท่าของที่เราปั้นเอาไว้นะคะ จะขึ้นช้าขึ้นเร็วก็จะอยู่ที่อุณหภูมิค่ะ ก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ พอขนมปังขึ้นเป็นสองเท่าแล้วเราก็จะเอาไปเข้าเตาอบค่ะ อาจารย์ก็จะใช้ไฟในการอบอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยองศาค่ะ แล้วเราก็ต้องคอยสังเกตว่าหน้าขนมปังมีสีเหลืองสวยก็จะใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าหน้าขนมปังสีแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ อาจารย์ก็จะแกะออกมาจากพิมพ์ค่ะ แล้วก็ใส่ไว้บนตะแกรงเพื่อจะระบายความร้อนค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องยาย่าศิลาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ